สลามครับทุกคน วันนี้พามาดูร้านฮุษนาเบอร์เกอร์นะ ร้านเบอร์เกอร์ในตำนานเจ้าแรกมีนบุรีนะครับผมเพิ่งขายเมื่อวานแหละครับผมแต่เขาบอกตำนานไว้ก่อน <laughs> ล้อเล่นนะครับล้อเล่นอยู่ที่หน้าเซเว่นซอยประชาร่วมใจ สิบสาม นะครับหรือว่าคนพื้นที่เขาจะเรียกกันซอยตาหวานนะครับผมนี่ครับวันนี้สั่งเป็นเบอร์เกอร์เนื้อนะครับผมจริงๆร้านเนี่ยผมกินมาตั้งแต่สมัยเด็กแล้วนะครับผมกินมาตั้งแต่ อันละยี่สิบห้าบาทอะ จนตอนเนี้ยอันละสี่สิบละสี่สิบ สี่สิบห้าบาทแล้วนะถ้าเป็นเบอร์เกอร์เนื้อนะจริงๆก็มีหลายหน้านะครับผมมีเนื้อมีไก่มีปลา มีกุ้งนะครับผมแต่ผมชอบกินเบอร์เกอร์เนื้อมากกว่านะวันนี้อยากจะสั่งชีสเพิ่มด้วยแต่ว่าชีสก็หมดนะครับผมสงสัยผมจะมาช้าไปนะครับ นี่นะครับผม ผมว่าอร่อยที่ซอสเยอะนะเบอร์เกอร์นะครับผมนี่นะครับเขาจะเอาขนมปังเนี่ยไป grill มาก่อนนะบนกระทะนะครับผมแล้วก็ให้มันมี texture มีกรอบๆหน่อยนะครับผมแล้วก็ดูเนี่ยบีบซอสเนี่ยเห็นปะบีบโหดเหมือนโกรธใครเลยนะครับผมเนี่ยจริงๆอยากจะกินให้ดูหน้าร้านเลยนะแต่แบบโอ้โหคนมันเยอะมากแล้วก็คนข้างๆนะมันเยอะแล้วก็ มันไม่สะดวกเลยนะครับผมก็เลยเนี่ยสั่งกลับบ้านนะโปะเนื้อเข้าไปแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูนะครับผมรีวิวที่บ้านนะครับผม ว่ายังไงนะครับ จะอร่อยหรือไม่อร่อยนะครับผมแต่การันตีเลยว่าอร่อยดูเด็บีบซอสโหดเหมือนโกรธผมเลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูรีวิวกันนะครับ อ๋อแล้วก็ฝากกดติดตามใน TikTok ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ใครมีร้านไหนเด็ดๆแนะนำก็พิมพ์มาบอกทักมาบอกกันได้นะครับผมแล้วผมจะไปรีวิวให้นะจ๊ะบ๊ายบาย มาแล้วครับผม มาชิมที่บ้าน กินที่ร้านไม่ค่อยสะดวกนะครับ ที่ชอบร้านนี้เพราะอะไรวะ ไฮซอสเยอะมากอ่ะ ดูเด็ แบบเยิ้มอ่ะ เนี่ยครับผม อือ อร่อยมาก อืม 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 เป็นเบอร์เกอร์เนื้อที่ อร่อยมาก ใครเป็นวะ กินแล้วขนมปังข้างบนแม่งจะเหลือน้อยกว่าขนมปังข้างล่าง คำสุดท้ายนะครับ